นอนอยู่ตรงนี้อ่ะ แต่ว่าไม่นอน
น้องบาวทำอะไรอ่ะ
น้องดาวนอนอยู่หน้าทีวี
ทำไมนอนหน้าทีวีอะลูก ไม่ให้น้องมานอนใน cradle อะลูก พี่ภูโกรธน้องอีกแล้วเหรอ
ฮะ
พี่ภูโกรธน้องอีกแล้วเหรอ
โกรธน้อง
น้องทำอะไรผิดอ่ะ เนอะ
น้องผักคู่กระเด็นน่ะผักคู่กระเด็นผักคู่กระเด็นผักคู่กระเด็น ก็ไปให้นอนไกลๆแล้ว
ไม่ดูแลน้องแล้ว โกรธกันแป๊บนึงใช่ป่ะ
ขอบัตรหนึ่ง
เสียใจป่ะ
เจ็บใจ
โอ้ไม่ต้องเสียใจนะ ภู ไม่ต้องเสียใจนะลูก น้องไม่ตั้งใจ
เสียใจแล้วตั้งใจ
โอ้เสียใจโอ้
ทำผักกระเด็นเลย
โอ้น้องตั้งใจผลักกระเด็นเลย เดี๋ยวมามาไปคุยให้นะ